สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่สายธัญชนกนะคะ วันนี้นะ แม่จะเอาหอยแครงนะคะ หอยแครงเป็นหอยทะเลเนาะปะทะกับหอยนาจ้ะแล้วก็แจมด้วยกุ้งสดนะคะ แล้ววันนี้น้ำยำแม่ก็ทำเองนะ ส่วนผักแก้มของเราวันนี้จ้ะ นี่เลย ขึ้นช่าย ผักกาดหรืออีลุย แล้วก็แตงกวานะจ๊ะ วันนี้ แล้วน้ำยำแม่ก็ทำเอง สูตรปลาร้าแซ่บๆของแม่นะคะ เราก็จะมาราดกันไปพร้อมกันเลยนะจ๊ะ คือสูตรนี้แบบ มันเป็นสูตรเฉพาะตัวนะ <laughs> สูตรเฉพาะแม่เองอะไรเงี้ย อ้าว ปกติก็จะไม่ราดนะคะ จะจิ้มเอาเนาะ เพราะว่าแม่เป็นคนแบบบางครั้งก็ทานไม่หมดอะไรเงี้ย แต่แบบวันนี้น่าจะหมดนะจ๊ะ เพราะว่าหอยนาไม่ได้ทานนานมาก อ๋อ จ้ะจ้ะจ้ะ โอ้ มีแมงวันด้วย ผสมผสานกันไป เพราะบ้านแม่ติดถนนเนาะ แล้ววันนี้ปิดหน้าบ้านนะจ๊ะ เพราะว่ากันตัวเองวอกแวกด้วยทำไมช่องแม่สายอ่ะ ก็ชื่อสายนะจ๊ะ ก็เลย แล้วก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ มีลูกสามคน ก็เลยเรียกตัวเองว่าแม่ จัดจ้านอย่าบอกใคร <laughs> ฟึบฟึบนะจ๊ะ เรามาลงมือทานกันเลย เอากุ้งก่อนแล้วกัน เพราะว่าปลาร้าฉ่ำๆอืมแม่ก็ลืมเคยช่วยอีกตามเคยนะคะ <laughs> อืมต้มหอยนายั่วๆจ้า หอยนาหอยโข่งนะจ๊ะ ไม่ได้ทานนานมาก อืมที่สำคัญแม่ไม่ได้ใส่ไม้ด้วย <laughs> อืมอือหอยนาเป็นอะไรที่แซ่บหวานสดอร่อยมาก หากินยากมากนะคะ เดี๋ยวนี้หาทานยากมาก อืม ใหญ่ หวานมากเขาบอกเพื่อนๆอือหือ ปลาร้าปลาร้าอยู่ไหน อืม อืม ใครอยากชิมสูตรน้ำปลาร้าแม่บอกได้เลยนะ แล้วแม่ขายเองด้วยนะปลาร้าปลาร้าต้มสุกปลาร้าปรุงรสปลาร้าแซ่บ อืม หอยแครงมันก็หากินง่ายเนาะมันเป็นหอยทะเลแต่หอยนานี่แบบต้องหน้าฤดูกาลเท่านั้นแถมเดี๋ยวนี้หายากมากนะคะ อืม ไม่ใช่มีเงินแล้วจะหากินได้เลยนะ อืม อืม หวาน อืม อร่อยมาก เผ็ดเหมือนกันนะ ไม่งั้นแม่ว่าแม่ไม่กินเผ็ดแต่ก็เนาะปลาร้าแซ่บๆอืมเนื้อหวานกรุดๆ อืม น้ำมูกไหล แม่ลืมเตรียมความพร้อม ลืมเอาทิชชู่ ดูสิคะ หอยอวบๆสดๆ น้ำปลาร้าฉ่ำๆใน กระดอง มีความสุขมาก ผมแม่เข้าปาก กุ้งก็สดนะคะวันนี้มาแจมเขาเนาะคือก็แม่ชอบอยู่แล้วเนาะกุ้งสด อืม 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 น้ำปลาร้าฉ่ำๆจ้ะ มาจ้ะ คำนี้ให้ทุกคนนะคะ อืม มีความสุขมากกับการกินหอยวันนี้ หอยนา หอยโข่งนานะจะหากินยากมาก อืม ตัวใหญ่ๆ น้ำปลาร้าฉ่ำๆในตัวเลยนะจ๊ะ ว้าเผ็ดแล้วนะแม่เผ็ดแล้วนะ อืม น้ำมูกไหลเดี๋ยวสักพักน้ำตามา กุ้งแซ่บๆสดๆ ฉ่ำๆเลยเนาะนองๆเลย ทานด้วยกันจ้า อืม น้องกุ้งหวานมาก อืม แม่แม่ติดถนนเนาะมันก็จะมีแบบ ขยงขยะ อืม อืม หอยแครงก็สดนะคะ แต่วันนี้แม่ตื่นเต้นหอยนา <laughs> กี่ปีแล้วไม่รู้เนี่ยไม่ได้ทาน เห็นแบบซื้ออย่างไวมากไหมแบบราคาแทบไม่ถาม ยังไงก็ อย่าลืม ฝากติดตามแม่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกด subscribe นะคะ จะได้ชมเพื่อความบันเทิงเนาะเพื่อความสนุก อืม อืม แม่พยายามจะอัดคลิปให้ไม่เกินสิบนาทีมากนะจ๊ะ ยังไงก็วันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ